เฮ้ย พวกเรามาเฝ้าขีปนาวุธสี่ ละสามครับเพื่อน ไม่ใช่ไง พวกเราเฝ้า 10 ปีแล้ว ก็รัฐบาลเขาส่งอาหารให้นะ <coughs> ใช่ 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 เฝ้าไว้นะ แต่จริงๆ ไม่ถึง 10 ปีหรอก นายพูดเล่นแหละ นี่จริงผ่าน 5 เดือนแหละ
ยังไม่เอาอาหาร
ใช่ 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 ใช่
ให้บาสแล้ว กุ้งมันโตยัง
เอ้ย ฉันรู้สึกถึงพลังงานเนี่ย พลังงานอะไรบางอย่างแหละที่ใกล้กับการมา ไม่เอาน่ะ นายคงคิดมากเองนะ มันคงไม่มีอะไรมั้ง คนเถื่อน 1 เอ้ย คนเถื่อนนะ เฮ้ย ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน ว้าย พักเพลงเลย เถื่อน 1 มาเหรอ โอ้ย ปืน ปืน ไม่เจ็บเลยเว้ย ฉันแหละ ข้าทุกบท ว้าย จับหัวฉันเร็ว ว้าย อะไรเนี่ย ว้าย อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ไม่นะเพื่อน ตายแล้ว เอ้ย มันเจ็บเลยโว้ย นี่แน่ หัวหลุดปากซะ โอ้โห หัวลบ เดี๋ยวข้าเอาทีหลังกัน มีทีมด้วย หัวลบ หลบไปดิ ไม่นะเพื่อน หัวเหลือปากตายเลย เนอะ ทำไงดีเนี่ย อ๋อ แกหยุดดีๆ แก ไม่ฟังเว้ย ได้ ข้าใช้พลังจิต จิตสังหาร ทำกับฉันได้ หัวปากตายกันเลย อ๋อ สมน้ำหน้าหัวหลุดปากตายหมดเลย นี่หัวหลุด นี่หัวหลุด อันนั้นก็หัวหลุดด้วย นี่กระเด็นไกลเลย เขาเลือกข้าขโมยไป อุตส่าห์ ข้าทำลายเมืองให้พิโรธ นี่แหละ หยิบ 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 ได้แล้ว หยิบ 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 เฮ้อ พลังจิตบิน เออ ไหวโว้ย ข้านี่แหละ ข้าจะไปสังหารพวกคนให้หมดเลย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 